หน้าวงกลมหน้า 112 ของม.3 ครับ ข้อที่ 8 วงกลมแนบอยู่ในสามเหลี่ยม ABC ซึ่งขนาดของสามเหลี่ยม ABC มีขนาดดังรูปครับ สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ดังรูปนะครับ จงหา รัศมีของ วงกลมที่แนบอยู่ในสามเหลี่ยมนี้ครับ ไปลองดูกันครับ ก่อนอื่นครับเราจะต้องอ้างอิง ทฤษฎีบทเพื่อใช้ในการ คำนวณหารัศมีของวงกลมนี้ครับ เราจะต้องใช้ทฤษฎีบท ดังนี้ครับส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่ลากจากจุดภายนอก มาสัมผัสวงกลมเดียวกัน นะครับจะยาวเท่ากันครับ จุดภายนอกนี้มีจุด C ฮะ ลากมาสัมผัส วงกลม นะครับ จะยาวเท่ากันครับนี่คือจุดสัมผัสครับ นี่คือจุดสัมผัสนะครับ และนี่คือจุดสัมผัสครับ เพราะจุด C เป็นจุดที่อยู่ภายนอกลากมาสัมผัสวงกลมนี้ที่จุด 2 จุดนี้ฮะ จะยาวเท่ากันครับ นี่คือทฤษฎีบทของ ข้อนี้ฮะเราไปดูต่อครับสามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับดังนั้นเราใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสช่วยด้วยครับ เราก็สามารถหาขนาดของ AB โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ29กำลัง2ลบ21กำลัง2ติดรูทเท่ากับ20นั่นเองครับ ดังนั้น AB ยาวเท่ากับ20หน่วยด้วยครับ ต่อไปเราใช้จุดภายนอกที่ลากมาสัมผัสวงกลม ต่อไปครับ ครับทฤษฎีบทเราก็ให้กำหนดให้นะครับ นี่คือจุดสัมผัสใช่ไหมครับเอาละจุดนี้คือจุดสัมผัส2จุดนะครับ เราก็ให้ระยะทางจากจุด C มาที่จุดสัมผัส ยาวเท่ากับ x หน่วยครับ เราก็จะได้ x แล้วก็29ลบ x b ตรงนี้ก็29ลบ x ด้วยนะครับ ครับ29ลบ x ตรงนี้ได้21ลบ x ครับโอเคนะครับ เพราะนะครับ29ลบ x 29ลบ x นะ ต่อไปครับดูต่อครับ ตรงนี้ก็ x นะครับ21ลบ x นะครับ ครับเมื่อกำหนดขนาด ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาคำนวณต่อครับ ครับลองดูนะครับ x เท่ากันนะครับ จาก C มาที่จุดสัมผัส29ลบ x ครับ จาก B มาที่จุดสัมผัสด้วยครับนี่ครับ ก็29ลบ x ด้วยครับนะครับยาวเท่ากันนะครับ นี่ครับนี่ก็คือ21ลบ x ครับ21ลบ x นะ ตรงนี้ก็21ลบ x ด้วยครับจากจุด A มาที่จุดสัมผัส จุด A ไปที่จุดสัมผัสครับ ยาวเท่ากันนะครับ ครับเริ่มการคำนวณได้เลยครับครับ เริ่มที่ AB ยาวเท่ากับ20หน่วยครับ ต่อไป AB เท่ากับ20แล้วเราก็ได้ AB เท่ากับ21ลบ x บวก29ลบ x ครับ เราก็ทำเป็นผลสำเร็จครับ ก็ได้เท่ากับ20คือ50ลบ 2x ครับ เราก็หาค่า x ได้ เท่ากับ15หน่วยครับได้ x แล้วครับ15หน่วยครับเราก็นำค่า x ไปแทนในรูปภาพ ที่เราสมมติค่า x x เท่ากับ15หน่วย29ลบ15เท่ากับ14หน่วย29ลบ15เท่ากับ14หน่วยครับ ไอ้นี้25ลบ21ลบ15เท่ากับ6หน่วย อันนี้ก็6หน่วยด้วยนะครับ นี่ก็15หน่วย เห็นไหมครับรัศมีมีค่าเท่าไหร่ครับรัศมี นี่ครับ21ลบ x นั่นเองนะครับเท่ากับ6หน่วยนั่นเองเป็นคำตอบดูได้จากรูปภาพนั่นเองครับ ได้แล้วครับ รัศมีของวงกลมเท่ากับ6หน่วยครับ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอในคลิปถัดไปนะครับ